Hi Hi สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft และวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft Fusion เอาล่ะ เริ่มต้นจากที่ผมเกิดอยู่ที่หมู่บ้านของชาวบ้านครับ ผมเกิดมาบ้านหลังนึงนะครับทุกคน แล้วก็ผมเล่นเกมนี้ในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดหก มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับทุกคน เพราะว่ามันใช้กับ mod นี้ได้นะ แล้วผมก็มาเก็บผักไว้ก่อนนะครับ เผื่อหิว หลังจากนั้นก็มาสำรวจนะครับ มีทั้งแกะ ทั้งหมู แล้วก็มีแมว แมวป่าใช่ไหม น่าจะใช่ครับ หลังจากนั้นผมก็มาตัดต้นไม้เก็บไว้ก่อนนะครับ เอามาครับเป็นอุปกรณ์ ผมน่าจะทำเป็นกล่องคราฟก่อน แล้วก็ทำเป็น pickaxe กับขวานนะครับ แล้วผมก็จะทำเป็นดาบ เอ่อ ดาบหินนะทุกคน เอาไว้แบบต่อสู้ตอนกลางคืนนะ โอเคครับ กล่องคราฟแล้วครับ แล้วก็วาง แล้วก็คราฟ อืม stick คราฟไม้ก่อน แล้วก็ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่แบบนี้ โอเค นี่มันพวก โอเค นี่ ได้ขวานแล้วครับ หลังจากนั้นก็คราฟ pickaxe นะครับ เรียบร้อย โอเค ผมจะหาก้อนหินจากที่ไหนนะ อืม แถวนี้ไม่มีก้อนหินเลยครับ ไม่มีถ้ำด้วย ปกติน่าจะมีถ้ำอยู่แถวๆนี้นะ แต่น่าจะไม่มีแหละ ไม่เป็นไร ผมรู้แล้วผมจะไปหาหินที่ไหน ที่บ้านนี่แหละ นี่ ขุดมันซะเลย หลังจากนั้นผมก็ได้ดาบหินมาแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ผมกำลังสำรวจอยู่นะครับ โอ้ อันนี้เป็นบ้านที่มีกล่องใช่หรือเปล่านะ อ๋อ จริงด้วย ทุกคน อะไรเนี่ย Fusion Stone มันคือ มันน่าจะเป็นหิน ฟิวชั่นนะทุกคน อืม มีตัวให้ฟิวชั่นไหมนะ เฮ้ย ตรงนี้มี slime ลอง fusion slime ดูไหม กด เฮ้ย กดยาก โอเค ขึ้นหัวใจแล้ว เราลองจับแกะดู ว้าว เฮ้ย นี่มันแกะสลาม โคตรเจ๋ง เอา <laughs> ปกติสลามมันจะตีเรานี่ ภาคนี้น่าจะไม่ตีมั้งครับ โอเค เดี๋ยวรอซอมบี้กับพวก creeper เกิดนะครับ ลองผสมดู เฮ้ย ทำไมมันวิ่งวนแบบนี้ มันมืดแล้วมันเข้าบ้านไม่ได้หรือเปล่า นั่นไง เข้าได้แล้ว เอาเอาโอเค โอเค อืม ผมขอวิ่งหา monster ก่อนนะครับทุกคน เหมือนแถวนี้จะไม่มีอะไรเลย อืม ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้มีชาวบ้านอยู่คนหนึ่ง แล้วก็เหมือนบ้านหลังนี้มีชาวบ้านเยอะอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้มีสลาม เฮ้ย มีซอมบี้ ซอมบี้มันจะพังประตูเข้าไปฆ่าชาวบ้านได้เลย อืม ยังไม่ใช่เป้าหมายที่เราต้องการนะทุกคน แถวนี้ก็มีหมู มันไม่สนใจเราเลย งงอะ เฮ้ย ลองผสมกับสลามดูไหม ไม่ได้ เฮ้ยทุกคนผมเจอ creeper แล้วครับ ผมเอาไปใส่ที่ซอมบี้ก่อนแล้วนะครับ ให้ซอมบี้แบบหัวใจขึ้นนะ แล้วก็ลองกับ creeper เอ้ย ได้ด้วย อ้าว แต่ผมตายไปก่อน โอเค เอาเป็นว่าผมจะอยู่ในโหมด Creator ดีกว่านะครับ แล้วก็ผมผสมกับ creeper นะ แล้วก็มาให้ซอมบี้นะครับ เออ ผมโคตรจะรำคาญตอนมันทุบกับทุบประตู <laughs> โอเค บ้านระเบิดเลย creeper ที่ผสมกับซอมบี้ก็มันจะระเบิดแบบไม่เลือกหน้านะทุกคน เห็น monster ตัวไหนก็คือเดินเข้าไปหาเลย ว้าว เดี๋ยวลอง เอ็น พี ซี กับก่อนนะ ตัวอะไรดีน่าที่น่าสนใจ แมงมุมดูไหม โว้ว เป็นชาวบ้านกับแมงมุม ครึ่งชาวบ้านครึ่งแมงมุม <laughs> ตลกละ เฮ้ย กดแลกของได้ด้วยครับ โคตรเจ๋ง โอเคครับทุกคน ตอนเช้าแล้ว ผมจะลอง อืม หมูดูนะครับ แล้วก็ในบ้านนี้มี อ้าว มีค้างคาวพอดี เฮ้ย ทุกคนเห็นตัวอะไรไหม มันกลายเป็นหมูค้างคาว ขี่ได้หรือเปล่านะ อืม ผมกดขวาแล้วมันขึ้นไม่ได้แฮะ หรือว่าต้องลองใส่ Shadow Shadow เออ ลองดู ลองดู ได้ปะนะ ปึ๊บ เฮ้ย ทุกคน ขี่ได้ <laughs> ตลกแล้ว หมูค้างคาว แล้วลองใช้คันเบ็ดที่มีแครอทดูไหม มันจะขี่ได้หรือเปล่า เฮ้ย มันจะพาเราไปตามที่เราอันนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้ เหมือนมันจะไม่สนใจนะ มันบินไปเรื่อยๆของมัน ตามนั้น แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากลองนะครับ นั่นก็คือผมจะลองเอาแก๊สนะครับกับแม่มดมาผสมกันดู ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ นี่ เป็นแม่มดแก๊สที่ลอยได้ หรือเปล่านะ เออ เป็นแม่มดโปร่งใสครับทุกคน เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งโอเค หลังจากนี้ผมจะลองเปลี่ยนโหมดดูนะครับ ว่ามันจะใช้เอฟเฟกต์อะไรสู้กับเราหรือเปล่า เฮ้ย เหมือนตัวแก๊สตัวนี้มันจะพ่นได้นะ แก๊สแม่มด ปึ้ง เฮ้ย ทุกคน ทำไมผมติดพิษ อ้าว มีแม่มดหลุดออกมาตรงนี้ ผมต้องจัดการแม่มดตัวนี้ก่อน อุ้ย โดนไฟไหม้ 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 โอ้ย เอ็น พี ซี ตัวนี้ อื้อหือ มาบังหน้าทำไม อืม เอาไปกิน เอาไปกิน อีกนัดนึง จอด ไม่เหลือ แล้วก็ตัวไหนนะที่บังหน้าผม ไอ้ เอ็น พี ซี Spider-Man เออ Spider เฉยๆปะ เป็น เอ็น พี ซี Spider-Man เลยเหรอ เฮ้ย เป็น Villager เอ็น พี ซี มันล้าหลังแล้ว แล้วก็แกะ แกะสลาม ใครทันที่แบบว่าเรียกชาวบ้านว่า เอ็น พี ซี บ้างทุกคน <laughs> แล้วก็หมูค้างคาว อีกนัดนึง ไหวไหม อ่า จอด แล้วก็อันนั้นไหนอะไรอ่ะ ไม่รู้ ตัวอะไรไม่รู้ แล้วก็ ตัวนี้แก๊สที่เราขังมันไว้ แก๊สแม่มด ปึ๊บ เฮ้ย มันยิงใส่เลย ผมอุตส่าห์จะปล่อยมันนะเนี่ย ใส่นัดหนึ่ง อ้าว นัดเดียวจอดเลยแฮะ ดูเหมือนมันจะเปราะบาง อืม โอเค โอเค อ๋อ มันคือ แมงมุม เอ่อ แมงมุมอะไรอ่ะ แมงมุมสเกลตันเหรอ มันดูยิง มันยิงผมได้นะทุกคน ยิงออกจากปากมันเลย แต่ผมก็ยิงมันได้เหมือนกัน โอเคทุกคน ผมมารีวิวมอดแค่นี้ละกัน งั้นวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย บ๊ายบาย